ตอนนี้นะลูกเสือขโมยมะเขือยาวนะครับ
มะเขือยาวไม่ค่อยสวยเลยอะ
อ้าว ตกอีก
อ้าวนี่มาได้ไงมา
อ้าวมาได้ไงก็เก็บมาเองอะมาได้ไงอะ
ไม่ได้เก็บ
อ้าวไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บได้มาได้ไงอะ
รู้อ่ะเมื่อกี้เก็บ
เอาไปทำอะไรเอา
ไม่เอาไป ผัดทำกับข้าว
หลังจากที่ลูกเสือขโมย มะเขือยาวไปนะครับมะเขือหางม้านะเราก็มาสำรวจดูว่าเสียหายแค่ไหนนะ <laughs> ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ปลูกไว้เป็นดงเลย นี่ไงยังมีอีกนะ นี่ โอ้ ยังกินได้หลายมื้อนะครับสำหรับ มะเขือยาวมะเขือยาว มะเขือยาวยังไม่พอนะครับมีมะเขือ สั้นด้วยนะนี่ และที่สำคัญนะครับไอ้ที่ขาดไม่ได้เลย มันก็คือ แทนแทน นี่ไง มะเขืออะไรรู้ไหม นี่คือมะเขือขมนะครับ มะเขือขม มันกำลังออกชุดแรกมันยังตัวเล็กอยู่เลย นี่หลายต้นนะปลูกไว้หลายต้นเลยนี่ นี่ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับนี่1 2 3 4 5 6ต้น นะ ก็ปลูกไว้กินเองนะครับปลูกเองกินเองนะโอ้ยังเหลือตรงนู้นเยอะเลยไหนเยอะเลยเยอะเลย เอาละ นี่คือ กินมะเขือไม่เบื่อหรือไงสำหรับลูกชายของฉัน กินได้ทุกวันครับกินได้ทุกวันเนี่ยนี่มะเขือนะครับ